สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้นะคะครูปูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ นักเรียนสามารถติดตามครูปูได้นะคะที่ Facebook สื่อการเรียนการสอน by Krupu นะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะคะ ช่อง Krupu Channel ค่ะ มาดูตัวอย่างวิธีการเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ วิธีการก็คือสามเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าตัวเศษใช่ไหมคะ ส่วนสองมันคือตัวส่วนอ่ะเราจะนำตัวส่วนเนี่ยค่ะไปหารตัวเศษได้เท่ากับเท่าไหร่ให้ไว้ข้างหน้านะคะอ่ะแล้วเศษที่เหลือเราจะมาเขียนเป็นตัวเศษ ส่วนตัวส่วนก็จะไว้เหมือนเดิมอ่ะอย่างเช่นอันนี้สามส่วนสอง สามส่วนสองคือเอาสองนะคะไปหารสามนะคะ ก็คือท่องแม่สอง สองหารอะไรได้สาม สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ใช่ไหมคะ ได้สอง หนึ่ง สอง ก็จะเป็นสอง หนึ่ง ได้สองใช่ไหมคะ เหลือเศษ เหลือเศษหนึ่งใช่ไหมคะ สอง หนึ่ง สอง นับไปสองแล้วสาม เหลือเศษหนึ่ง ก็จะไว้เศษตรงนี้หนึ่ง ส่วนด้วยตัวเดิมก็คือเลขสอง ก็ส่วนด้วยสองเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเศษสามส่วนสองก็จะได้เป็นจำนวนคละก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนด้วยสองนะคะอ่ะต่อไป ข้อที่สอง นำตัวส่วนไปหารข้างบนก็คือสี่ สี่หารอะไรได้เท่ากับเก้าก็ท่องแม่สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่คูณสองได้เท่ากับแปดก็จะได้สองใช่ไหมคะ สี่ สอง แปด แปดแล้วเก้าเหลือเศษหนึ่งใช่ไหมคะ เศษหนึ่งไว้ตรงนี้เป็นตัวเศษ ส่วนส่วนก็คือตัวเดิมคือเลขสี่นะคะ แบบนี้นะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสาม สิบห้าส่วนด้วยเจ็ดนะคะ สิบห้าส่วนด้วยเจ็ดคือท่องแม่เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ได้เท่ากับสอง เอาสองไว้ข้างหน้า เหลือเศษเจ็ด สอง สิบสี่ใช่ไหมคะ นับไปสิบสี่แล้ว สิบห้า เหลือเศษหนึ่งใช่ไหมคะ เศษหนึ่งไว้ที่ ตัวเศษ ส่วนด้วย ตัวส่วนคือเลขเดิมคือเลขเจ็ดนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ เศษยี่สิบสามส่วนด้วยสิบเอ็ดท่องแม่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ได้สองใช่ไหมคะ ได้สอง แล้วเหลือเศษยี่สิบสองแล้ว ยี่สิบสาม เหลือเศษหนึ่ง ส่วนด้วยตัวส่วนตัวเดิมคือสิบเอ็ด อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า สิบเก้าส่วนด้วยห้า สิบเก้าส่วนด้วยห้าท่องแม่ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ เกินใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับห้า สาม สิบห้า อ่ะ ใส่สามไว้ข้างหน้านะคะ ห้า สาม สิบห้า สิบห้าแล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เหลือเศษสี่ เหลือเศษสี่ไว้ข้างบนนะคะ ส่วนด้วยตัวเสริมตัวเดิมก็คือเลขห้า อ่า โอเคนะคะ จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนหรือว่าคุณครูท่านใดนะคะ ต้องการใบงานนะคะ ใบงานชิ้นนี้นะคะ อ่า สามารถโหลดได้ที่ใต้คลิปนะคะ หรือว่าจะเป็นที่ อ่า Facebook ก็ได้นะคะ สื่อการเรียนการสอน by Krupu นะคะ กดเข้าไปเลย อ่า คุณครูใส่ <coughs> ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ อ่า นี่คือตัวอย่างของชิ้นงานสำเร็จนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ นี่จ้ะ เอามาประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเนาะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้านะคะ คุณครูจะมาสอนเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ